สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องตลาดนะคะว่าทำไมถึงมี2จอง 2จองนี้มันคืออะไรนะคะในตลาดเนาะหนึ่งเลยจองอันแรกนะคะก็คือเป็นจองของในกิลด์จองของในกิลด์คือคนในกิลด์จะเอามาลงขาย เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องดีลกับเพื่อนมาก่อนนะคะว่าเอ้ยเรา craft อาวุธชิ้นนี้ได้เราจะมาลงมาขายอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อนมีตังพอไหมถ้ายังไม่พอเดี๋ยวเก็บไว้ให้แต่ถ้าเกิดพร้อมก็เอามาลงพอลงแล้วลงได้กี่นาทีนะคะก็คือลงขายในกิลด์ได้แค่30นาทีเท่านั้นเนาะแล้วก็ซื้อได้วันละ1ครั้งนะคะเนี่ยอย่างของชิ้นนี้มันขึ้นว่าทุกวันสามารถจองสินค้าในกลุ่มอัศวินสำเร็จ1อันก็คือซื้อได้แค่1ครั้งต่อวันของในกิลด์เนี่ยมันจะมีเวลาแค่30นาทีนะคะของในกิลด์ลงขายได้แค่30นาทีเพราะฉะนั้นเราต้องดีลกับเพื่อนว่า30นาทีเนี้ยต้องมาซื้อนะถ้าเกิดสมมติว่ามีคนจองเยอะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะมันก็จะเกิดแจ้งเตือนนะคะว่าใครได้ของไปถ้าเราจองไม่สำเร็จนั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดเราสำเร็จเราก็ได้ของชิ้นนั้นไปเลยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีคนจองอย่างเงี้ยอย่างศูนย์อย่างเงี้ยก็คือไม่มีคนจองแล้วแสดงว่าอีก30นาทีเนี้ยมันจะไปหลุด ไปที่โลกฮะตลาดโลกมันก็จะเป็นตลาดโลกนะคะตลาดโลกมีเวลาขายแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะชั่วโมงครึ่งโดยรวมแล้วเราจะขายของชิ้นหนึ่งเนี่ยในการจองเนี่ยของที่หายากๆเนี่ยก็คือ2ชั่วโมงนะคะต่อชิ้น30นาทีนี้ตัวนี้หลุดมันก็จะมาตรงนี้ชั่วโมงครึ่งนะคะแล้วถ้าสมมุติว่าตัวจองเนี่ย มันไม่มีคนซื้อเลยนะคะไม่มีคนซื้อเลยสักคนของก็จะไปลงในตรงนี้นะคะ ลงในตรงนี้ลงในตรงอุปกรณ์ ก็คือของชิ้นนั้นมันไม่มีคนจองแล้วนะคะมันก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงที่แบบไว้สำหรับซื้อได้ทุกคนอะไม่ต้องประมูลกันแล้วอะไรอย่างงี้นะคะแล้วถ้าเกิดอยากให้มันเกิดการประมูลใหม่ก็เอามาลงใหม่มันก็จะรีมาที่หน้าตรงนี้ใหม่นะคะ ก็มารีหน้าที่ ของกิลด์ของกลุ่มอัศวินนะคะแทน30นาทีเหมือนเดิมแล้วก็1ชั่วโมง30นาทีเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ เราก็จะลงขายใหม่ก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วถ้าสมมุติว่าเราจองไปแล้วเนาะสมมุติว่านัดมีตังค์แค่นี้มีตังค์อยู่แค่นี้นะเราจะจองของเนาะเดี๋ยวนัดหาของที่มันแบบยังไม่หมดเวลาก่อนนะถ้าสมมุติว่านะคะสมมุติว่านัดอยากได้ของชิ้นนี้เนาะสมมุตินัดก็จองทันทีใช่ไหมกดจองทันที มันก็จะเสียตังค์เนาะก็เสียดอกไม้ยืนยันแล้วถ้าสมมุติว่าจองไปแล้วทำไงดีจองของฉันกลับมาแบบยกเลิกก็ไม่ได้แล้วทำไงดีนะคะให้กลับไปที่เดิมนั่นแหละกลับไปที่ตรงที่เราจองเมื่อกี้นะคะเนี่ยเห็นไหมหัวใจเรามันขึ้นเขียวๆแสดงว่าเราจองอยู่ก็สามารถยกเลิกจองได้ก่อน1นาทีนะคะ ยกเลิกได้จองนี่ยกเลิกได้ตังกลับมานะคะแต่ถ้าสมมุติว่ามันแบบเวลามันต่ำกว่า1นาทีแล้วจองผิดเนี่ยสมมุติว่าเป็นอย่างเงี้ย จองแล้วก็คือยกเลิกจองไม่ได้เลย ต่ำกว่า1นาทีคือยกเลิกจองของสิ่งนั้นไม่ได้ คือคุณก็เสียตังค์กับอันนั้นไปเลย ถ้าซัวจองผิดนะ ก็ซวยนิดนึง ก็ต้องดูบ่อยๆนะคะ ประมาณนี้ฮะ เกี่ยวกับการที่ว่าเรื่องการจองของเนาะ ในของเกมนี้นะคะ ก็ประมาณนี้แหละ บางคนก็งงสับสนอะไรทำไมมีจอง2อันไม่เขียนบอกด้วยว่าจองของอะไร จองของอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ขึ้นมา2อัน งงเหมือนกันตอนแรก ตอนนี้เข้าใจแล้วนะคะ ก็คือไปให้เพื่อนหลอมมาแหละ แล้วก็มาลงขายให้เราอะไรอย่างงี้ ดีลกันดีๆ ถ้าเกิดมีคนในกิลด์ซื้อไปปุ๊บ แล้วเราไม่ได้อะ ชื่อคนนั้นแหละ ที่เขามาจองกับเราอะ จองแข่งกับเราอะ มันจะขึ้นแสดงโชว์ของเรา เราก็จดชื่อคนนั้นไว้ฮะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แหละฮะ ในการจองของตลาดเนาะ ไม่มีอะไรแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กันด้วยนะฮะ บ๊ายบาย จุ๊บนะฮะ